สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Rev Royale หากคุณชอบรีวิวรถและข้อมูลสเปคที่ครบถ้วน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง สองพันยี่สิบหก Kia Sorento รถ เอส ยู วี ขนาดกลางที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและฟีเจอร์เทคโนโลยีภายในห้องโดยสาร สองพันยี่สิบหก Kia Sorento มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและสไตล์ที่หรูหรามากขึ้น ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและให้แสงสว่างที่ชัดเจน เส้นสายด้านข้างของรถออกแบบให้ดูเรียบหรูและแฝงความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและมอบความมั่นคงบนท้องถนน ภายในห้องโดยสาร Sorento ใหม่ออกแบบอย่างพิถีพิถันมีวัสดุคุณภาพสูงและการจัดวางที่เน้นความสะดวกสบาย เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับมาตรวัดต่างๆ ช่วยให้ข้อมูลสำคัญชัดเจนและเข้าใจง่าย ระบบเสียงคุณภาพสูงให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอิ่ม ในเรื่องสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Kia Sorento มีให้เลือกหลายเครื่องยนต์รวมถึงเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและระบบไฮบริดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน ขุมพลังทั้งหมดมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดและตัวเลือกขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำให้ขับขี่ได้ทั้งในเมืองและเส้นทางที่ท้าทาย ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับผ่านพื้นผิวไม่เรียบ ด้านความปลอดภัย Sorento ใหม่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับความเร็วตามรถคันหน้า ระบบช่วยจอดและกล้องรอบคันเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่เช่น ระบบตรวจจับผู้สัญจรและจักรยาน ช่วยลดความเสี่ยงอุบัติเหตุในเมือง ฟีเจอร์เทคโนโลยีอัจฉริยะอื่น ๆ ใน สองพันยี่สิบหก Kia Sorento ได้แก่ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ต ยู เอส บี-C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังระบบปรับอุณหภูมิแยกอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและหลัง รวมถึงหลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารโปร่งโล่งและรู้สึกกว้างขวางขึ้น สำหรับการออกแบบและสีตัวถัง Kia Sorento สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกสีหลากหลายพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและมั่นคง ขนาดตัวรถใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้พื้นที่ภายในกว้างขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง การเข้าถึงภายในห้องโดยสารสะดวกด้วยประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Kia Sorento เป็น เอส ยู วี ขนาดกลางที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะยอดเยี่ยมความปลอดภัยสูงและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่หรูหราและใช้งานได้หลากหลาย Sorento รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Rev Royale เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลสเปคล่าสุดทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอ